มิมาของวระคุธเจากทีิเดชมันหนักขนาดไหนมัชิมาก็อย่างนั้นให้ถึงกันถึงกันนั่นน่นเดียวมัชิมาเราอย่ากมัชิมาของีิเด็ไมาใช้เลยถ้าเราไดต้องการแต่มัชิมาพระเจ้าให้เรียนสิงความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดไหนภายในจิตต้องใช้อุบายทรมานมันเป็นให้ถึงกันนั่นนั่นแหละเป็น มัตฌิมาเหมาะกับการฆ่ากิเลสประเภทนั้นๆมัตฌิมาที่มาที่โลกหมายกันก็คือความที่เกียดอ่อนแอนขนาดนี้พอดีพอดีพอดีนะมัชฌิมากิเลสมันได้ไม่พอดีไงมัตฌิมาต้องทํให้เป็นนะควรจะตายมาก่ามันลงไปควรจะอะไรมั่ผมอมอ่ผมลงไปตามการตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่ถดจะทําอย่างนั้นนั่นนั่นลังเรียมัตฌิมา นหนึ่งมัตสึมังิเละอย่างที่เราเราท่านเห็นมันเนี่ยหน وا, ึ like ่งมัตส hmm. ึมังจิเละคือสร้างจะทำได้บ้างเล่นมากเพราะว่ามันจะเพินไปคุณเจ้าทามัตสึมังเนี่ยจิเละมันเอาเรื่องพุณเจ้ามาใส่เข้าไปแล้วมันอยู่ข้างหลังนั้นแล้วมันขึ้นปีนบนหัวคนบนหัวใจคนแล้วบนหัวบนหัวอะไรคำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง แต่ที่จะนำมาปฏิบัติต้องแยกมาตามประเภทให้เหมาะกับติในิสัยของตนที่จะนำไปใช้สุตธรรมคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกิจคืออย่างเยื่อมเด็ดขาดสันแหลผู้ที่นํนำมาปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่ควรจะใช้ธรรมะประเภทนั้นๆให้เหมาะกับกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กันไม่ได้ควรจะหนักแต่เราไปเบาเสียมันก็ไม่ได้ควรจะเบาจะไปหนักอังน,นี้มันก็ไม่ถูกก็เหมือนกับเครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดที่ควรใช้เครื่องมือชนิดใดในข้างต้องทราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ นายช่างเขาก็สร้างของเขาเองนี่เราเป็นนายช่างทั้นแบบเราเราควรจะสร้างในตัวในตัวเองขนาดไหนที่จิตมันลื่้อดึงขนาดเวลานั้นละเอาให้นหนักขนาดไหนที่มันอ่อนดูดลงไป,ลงไปลงแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิบัติธรรมันก็ต้องต้องย้อนยานลงไปตามมันหนักแล้วมเข้าขั้นล,ะ,ละ,นเาาะเอียดคือควรจะชร้างความละเอียดก็ต้องช่างความละเอียดจะไปผ่กผลนั่นก็ไม่ได้มาหั่นลู่ในตัวเองนั่นแหละ ถึงเวลาเด็ดมันก็เด็กถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าย่อนด้วยความอ่อนแอหย่อนตามความเหมาะสมที่ควร้า้ในการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือที่เหล็กีเพืยการปฏิบัติเหมาะสมเท่านั้นที่มาได้ผลไปโดยน้ำหนักถึงขนาดที่จิตมันมันหมอบราดลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักอย่างนี้ขนาด,ม,าดาม,ม,นามันหมอบราดไปเจอตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าสู่ความง่วงแล้ว ก็เป็นผลนั่นเองเราก็ชมผลสะเวทผลนั้นจนกว่ามันจะแสดงตัวออกมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยต่างไปน่ะนี่ยกตัวอย่างคอือณาจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยยัยงเอาจีนเอาจางังจ,จ,จนถึงเหตุถึงผลประจักษ์กันภายในจิตใจจนกระทั่งถึงเก้าอยู่ความราบข้าแล้วจากนั้นมันก็ต้อง ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยนะเป็นผลเกิดขึ้นมาจากการรมาวนายางหนักเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สวยผลในขนานั้นความสงบความสว่างสายจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปภารนาอะไรในขณะนั้นลมงสติปัญญามีก็ท่าันอยู่เท่านั้นไม่ทํางาน เป็นเร่งรับทนาความหนนานั้นพอจิตถอยออกมาแสดงอาการดื้อดึงฝ่าฝืนอะไรต่อไปอีกนั่นแหละที่เป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมานเรียวกว่าความเหมาะสมกิเลสก็มีหลายประเภทธรรมะก็มีหลายขั้นผู้ที่นั่นมาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามกิเลสที่แสงตนที่เห็นว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆ ที่จะนำมาที่เรตมาแก้ที่เรตประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหนึ่งกูวาอาจารย์ที่ท่านเคยหนักตามตรีนิสัยของท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาฤทธิ์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแฝงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงว่าแฝงมาด้วยแล้ต้องเป็นนิสัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วไปฟังเรืมา,ายาท อันเหมาะสมดีงามนั้นเป็นรปนต,ตารเรื่องของบุคคลการแสดงในวงใกล้ชิดเระพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นท่านจะแสดงอย่างเป็นเมฆเป็นหน่วยอยางเผ็ดร้อนมีมีแสดงว่านิสัยของท่านท่านเคยฝึกทรมานที่เลสหรือปราบปรามที่เลสท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิถีการอย่างนี้น ถึงการที่จะมาสอนมุขสิทธิลงหาที่ไปศึกษาอบรมเระาะอ,อย่างยิงย่งคือนักปฏิบัติด้วยกันล้วน,วน,วนท่านจะแสดงให้แต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแต่บรรดาลูกศิษย์ที่ไปรบวมศึกษาลวลาท่านแยกแยะไปทําคนหมู่มากป็นประชาชนท,ที่ไปเกี่ยวข้องท่านก็แยกแยะไปให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้น เป็นบางการที่เป็นเรื่องนิสัยของท่านจริงๆก็แสดงในวงกล้คิดนั่นจะได้เห็นรวดลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิจารณาถึงปฏิบัติการอันหน่ขอทงท่านมาตั้งแต่ก่อนจนกระทั่งถึงมาเป็นครูประจำท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั่นเองอย่างเผ็ดร้อนเอาจริงออกจังเอาเป็นเอาตายเข้าว่าเลย นี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลา,ายจิตมากเจ้านิสัยนั้นมาใช้ยู่เสมอเพราะนิสัยนี้อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นที่มาใชนนิสัยมันก็ต้องมีการหลัดแปลงไปตามสิ่งที่มันเกี่ยวข้องเป็นเพื่วการเพื่อเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสยัยหลังนิสัยเป็นหลักเสมอไปแด้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสยัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่อย คำว่าน,นิสัยนี่หมายถึงว่าพื้นเพแี่งสิยามาญทีิการสแสดงออกเป็นอัจฉรธรรมกวเป็นอีกแย่งที่นํามาแสดงนั้นท่นาน,น,ทนปฏิบัติอย่างนั้นท่านรู้สิงเห็นริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกสแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้สแสดงด้วยถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนยศคือมันไม่มีอะไรสงสัย ฟังว้ามันถึงใจถึงใจทุกอย่างแนละ้วไม่มีสงสัยกําลังใจมันก็มีมาเองแล้วที่จะนําไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นถึงคราวที่จะเด็ดก็ให้เด็ดมีือจะอ่อนเมย่อนดันลงไปตามสภาพของาขาดของขันของจิตใจเราก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเวลา จิตใจของเราเรียกร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะถูกค่าสึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกบงกดขีบ่บังคับเรียกร้องหาความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันไปเจออันตรายอะไรมีใครจะฆ่าจะฟันจะเรื่ยงจะจีงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นธรรมนานี่จิตใจที่ถูก กดขีบบังคับาจับค่าสุดคือเิี้ดเดทั้งหลายก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจึงไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องจากเี่เบีจาจัจิตซึ่งถูกเิี้ดเดีดเหออยียบย่ำทําลายจึงควรหาวบายช่วยเหลือโดยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือบายวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึพ่งพิงอิในใ่นอาศัยจิตนี้ไปตลอดกาล ไม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกันเป็นตัว่ทนที่ยาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราที่อันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความกันแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต,ต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตจิตเรียกร้องหาความคดขวดจากเรา เราจรงไม่ควรนอนใจให้ความช่วยเหลือแก่จิตเป็นเต็มความสามารถตลอดไปจิตจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยสิ้นเชิงทีนี้ความสู่ความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับนี่เป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูาอาจารย์ท่านก็เป็นผู้แนะนําสอนสื่บาต่างๆและนําำนั้นไปช่วยตัวเอง ในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์นี่เป็นชนิดหนึ่งเราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหฝึกฝนพรามาลเราเราก็นําไปทําให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สําคัญอีกชั้นหนึ่งคืออุบายที่ผลิกขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตอนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตอนกนอด่นดิบยื่นให้อย่างนี้ ย่อมมีขาดเขินบกพร่อง,อ,องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยูดยื่นให้ผมไม,ไม่ไม่ทราบจะกินอะไรจะใช้อะไรตัวไม่มีสติปัญญานําออกมาใชา้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดทัองต่อวาระสติปัญญาที่ครูวาาจารย์แนะนาสอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปผิดขึ้นให้ได้ดอกได้ผลมากมากขึ้นโดยยางนักถ้าเกิดขึ้นใน การผิดโดยอาศัยครูบาอาจารย์เป็นทุนทุนให้อุบายแล้วเราก็ไม่จนกรอกจนมูถึงข้าจําเป็นจําใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งใครนะอีกท,ที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตตันภาวนาพอทั้รรมมามางคนแล้วถึงข้าจําเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งใครจิตประวัติเข้าภา,ายในทันทีมันพึ่งไม่ได้จะพึ่งใครใครก็ตายเต็มตัวว่าง ความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มผูกก็มาช่วยกันไม่ได้นะขณะนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่เพราะฉะนั้นเราจริงต้องพยายามติดเลยตั้งแต่บัดน,นี้ที่ยังไม่สายเกินไปมีสติปัญญาเท่าเทียมกับคนมายาคงกิเลสที่มาแสดงอยู่ในขณะนั้นๆแฉพวกอย่างยิ่งในขณะตายสั์โลกกลัวกันเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตาย เพราะนั้นเราจึงต้องพุ่มเทกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุปายของเกลียดที่กลัวตายถ้าเกิดความก้าหาญและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวแตเาเมื่อมันยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อลูกเข้าถึงความจริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็จริงไปหมดไม่ใา่จะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะคตายก็ทราบแล้วมันตายเป็นยังไงจึงเรียกว่าตายเนี่ย รู้ชัดเจนมันกระทั่งถึงความสหลายแห่งดินน้ำนมงไผ่ไม่รง้ไปตามกระทาของมันมันไม่เห็นมีความกระทบกระท่านในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุไรเราใจซึ่งเป็นของแม่ตายล้วไปกระท่ทาหว่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยวเน่ถ้าอย่างนั้นกระท่าขันมันไม่โง่มันก็มาโง่อยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของเองเราต้องผิดความฉลาดให้ทันกับท่ากับขันกับตัวเองคือจิต คนมายาที่เกิดขึ้นจากจิตต่ให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันจะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงนล้วนทัศติปัญญาได้ผิดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวกันทั้งนั้นต่างจริงอยู่สมัยเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิม ในความรู้สึกนั้นพอเป็นก็เป็นมีความจริงนั้นก็เป็นความจริงมันหนึ่งตายก็มีความจริงมันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันโยกย้ายไปมาเท่านั้นเองถน่านิจังนิจังมันแปลแต่ธาตตัวของตัวนิจังเองมันไม่รช่ว่ามันเป็นนิจังมันไม่รช่เป็นทุกขังไม่ทราเบเ็นอาตานะก็คือจิตผู้นี้แหละไปให้ความหมายเพราะว่าเขาเป็นนิจังทุขังอตาตัวหลงอนิจังทุกขังตาก็คือตัวจิตนี้ ไม่ใช่ผู้อืน่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตควไปเสดสันต่างๆแต่จำคำนันหมายต่างๆให้รู้ตัวเองด้วยเมื่อตั้งรู้ทั้งภายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนกันอะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยงย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความจริงของมันสบายเรียนทำเรียนเพื่อความสบายเพื่อความเบื่อทุกข์เพื่อความหลอกแก้วความหลอกลวงที่เกิดในภาริตทั้งตน ให้มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกันเราต้มถุนเราเองสิมันต้มถุนมากยิ่งกว่าสิ่งภาอ,งอ,งอกมาต้มถุนเรามีตลอดเวลาเราไม่ช้าว่ากฎมายานี่คือเรื่องหลอกไปเองล้นล้วนการเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตน,ของ,ตนของสิ่งนั้นของสิ่งนี้ันนั้นก็สบาย ความาพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียดับใจไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจท่านเรียกว่าพ้นพ้นตรงนี้นะพราฉันโดดขึ้นไปโลกนั้นพระทิศพระจันทร์อังคารที่ไหนนะั่นเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นออยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหน มันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้นอืมันหลุดจากกันไปอันนี้เหมือนกับมืดสว่างนี่ยะมืดมันมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อย Jamie, ู่เกิดในที่แห่งเดียวกันความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องกัหมอนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นนะพ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมมาสุข่ยมันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันท่านนั่นเองมันอยู่ที่ไหน รู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญมันหมายไปใฐานการเวลาเดียวตะ,ตะคุบเงาไม่ตะคุบเงาบอกก็รู้เงาก็รู้ไปคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่ตะคุบทั้งเงาก็ไม่ตะคุบรู้สมัยที่นี่ว่ารู้รอบเหมือน,นตะวันเที่ยงตรงทิศาะล้วแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมด นี่เมืม่อปัญญารอบขิดแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวมันอยู่สบายนี่หลคำพ้นโลกโลก,กหมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ยที่มีโลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกนี่ว่าโลกแก่ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมนุนล้วนแสนสมาย าให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมากสำหรับผู้ท่อง,ทองเทียนในวัฏสงสารขอจงยึดหลักจิตให้ดีไปปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักมีเณฑ์ไปไหนท่านหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิบวิจารในการจะเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลัก อย่งความดีประจำตนนั่นแหละถามอันเนี้ยนี่แล้วจะกลัวท่าลรก็กลัวยิ่งเป็นการทําลายประเดินซ้าเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อนแต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชั่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยเห็นไ้มกลัวเท่าไหรก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหลังของตนว่า ไม่ต้องการได้รับความทุกข์แต่มันก็ต้องทุกข์โดยดีทางในผลนะเราต้องรีบแก้ไขเรื่อร็จแต่บรรนี้่ันสวดกุศลธรรมมาฟังเสียงแต่ยังไม่ตายแปลว่าอะไรกุศลธรรมมาตายแล้วคุสวดกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเรานี่ไม่อย่างยุ่งไม่นั้นแล้วก็จะามาตาม ตัวถ้ามันเต็มใจของเราเนี่ยกุตลารมาแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผลิดขึ้นมาให้มันเกิดความจะเดี๋ยวฉลาดทานกับกิเลสที่เ,เป็นความโง่เขาทําผลให้งโง่เขาก็าคือกิเลสกุศลาคือหมาขึงมากุยนได้แก่ความฉลาดแก้ความโง่จิตภายในจิตใจเหมือนแล้วกุศลากุศลาก็ต่างตายแล้วมันแสนสมยัยมันตองพยุกอะไรไอ้ผู้บดเสวยกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไป่วดจินินยินทองโง้วเปล่าไม่เกิดประโยชน์ <laughs> เนี๋ยงันจริงนี่กุศลาธรรมาก็ดูจิตของตัวเองมันฉลาดไม่ไม่เวลานี้ยอากุศลาธรรมามันมีโง่อยู่ในติดใดบ้างภายในจิตนี้เออัยากะตาทำมันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางคิดแร้วเป็นกุศลที่แราเป็นอกุศลมันบริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นอวัยากระตาธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะแยกสมมติไปตรงนั้นแต่จิตเราธรรมดามันเป็นจะไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นทมหลายประเภท นี่ล่ะรานใหญ่อยู่ที่กุศลธรรมะกุศลธรรมอระอภิยญกตาธรรมะภายในตัวของเรานี้ทั้งนั้นสร้างให้พอกุศลธรรมะให้ตัวให้ัให้มันพอเชียตายแล้วนี่มุนพระมามาติก,กากุศลาหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมมันว่าเขาทำ้นมาอะไรนั่นแหละเหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่กอได้หล,ลักฐานหรือเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลธรรมะภายในตัวเองนี่นี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระเจ้าไม่ผิด การสร้างอุตสาหธรรม,มแะแก้อุตสาหธรรมะภา,ายในตัวเองแก่รงนี้สร้างองนี้มีเทศเสมอเนี่ยใครจะมามากมาตามบางทิเทศในชนูชนงมากพรอไปสร้างผันเรื่องนี้เอาใหญ่เลยเว <c oughs> ลาหลงตาบัวตายนั้นยิ้มฮะไปเที่ยวกว้างอกข้างไม้ลาบากลำบนท่านนะมาอุตลาธรรมะอุตลาธรรมะหลงหลงตาบัวตายแล้วนาวเออตายแล้ว <c oughs> ตายัายาย้งหลวงตาบวัวถูกไหม พยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยลําดับๆจนเป็นปฏิกําลังความสามารถทามันจะจมให้มันจมไปเออหาความฉลาดจะจนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสกุศลละไม่คุประโยชน์วังนี่เลยจะกวนขึ้นมาทาไมพระจะกวนพระธรรมะารวังสร้างไปให้มันถอยเวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วจะเทอ่วกวนเนาพระธรรมะธรมามากุศลาะทำมายุ่งไปหมดแลสวดมาทางก็มีแต่พิธีฮะ แล้วให้พวกนั่น,นสับป,ปะหลุ่ปะเลอเขาจัดนั่นจัดนี่นแม้จะ่าไใจดีวอนอะไรได้เขาจัดแล้วเราก็ดมด,ม,ดมมาถวายเท่านั้นเป็นพิธีนหนึ่งเ้ยน้ำพังน้ำแรงต,งตัวเองที่จะทำแสดงความพอ,อ,อพอใจด้วยตัวเองเป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าภาพเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพิธีไมเรื่องนี้แต่เรื่องพิธีทั้งหมด ทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พิธีมันเหยียบย่ําทําลายอยู่กับหัวใจของคนเพราะั้นเราควรจะแก้ที่ตรงนี้จ้ให้พอพอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เององานสมหลวงพาบัวนี่หรอทําให้คนเห็นเพราะโลกเมองไทยและนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นเหม็ตายแล้วยุ่งพุทธลามาตติกากันยุ่งไปหมดเลย ดีไม่ดีห่อวิธรรมมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่รทราบวิธรรมหมายของม,อมันนไงสวดกันวันทั้งคำคุยยังรุ่งนี้จะเสียงหรอกรทึกคือโคมหาความสงบสงัดที่จะเป็นไปก็ความสงบเย็นใจก็ไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอ,อะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเองเลยเวลาพระท่านมาก็มาอ้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่าน,นใครมีประทาอะไรมาบางสกุล เสร็จแล้วจะถักสักทีให้พอดนี่เหมาะเหมาะถูกต้องตามหลักของพระุทธเจ้าทำอย่างนั้นจริงด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างอื่นให้โลกได้เห็นมันเองเรามีแบบมีฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มๆเดาๆอยงนจะปา่าก็ตามหลักมีอย่างนั้นแหละทำอะไรต้องมีเห็นผลม,มีหลักมีเกณฑ์ เอาแตตัวเซนีมาเหยียดซ่ำทำลายศาสานาจะเหลือนี่แต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนี่ระหว่างไมีมีศาสานาพิธีเป็นโมดเต็มบ้านเต็มเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่มีนี้แต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ถึงไม่อยากจะเกี่ยวข้องเขานิมนต์ไปที่นั่นที่นี่เฉพาะอย่างนี้หนะนึ่นเทพฤาษีลูหาน,านี่ยมนไปกุศลามาสิกาบางสกุลเอ้ย,อยห้ไปเลยมันไปกี่ความเขาระหว่างนี้อ่ะอ้าว จริงไปนะความจริงแล้วมันจะไปะยุ่งนี้แต่พิธียุ่งอะไรกว่าจะได้ทําอะไรหนึ่งโอโหพิธีว่าเปิดทำการรอบด้านรอบเมืองศาสนาแลจะจัดงานพิธีทําต้องทําให้จริงให้จำให้ถูกตามเหตุจมผลกนุทุกบุตรท้ายหลังจะถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงี้นั่นหลักอวามดีตรงนั้นไม่อยู่ที่พิธีใจ ถ้พิธีเอาขังได้แท้ได้ขังในสิ่งที่ไม่ขังเก้าในสิ่งในสถานที่ไม่คันให้มันถลอกกอกเปิดแล้วไม่หายามมันใส่มเกิดประโยชน์อะไรคันเจ้งไหนกาที่ตรงนั่นนี่อจริงอยู่ไหนพิจนาที่ตรงนั่นนี่แหละเรื่องสวดกุศลาธรรมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละนั่งก็ให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุศลให้พิจนาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง่นเราพาให้คนอ่ดรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทํา ให้เป็นอย่างนั้นความฉลาดที่กิเลสเศษสันนิษนมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลไว้แล้วจะไม่มีเรื่องความทุกข์ความฉลาดเกิดมากมากเท่าไรจะปลดเครื่องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นอันเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลำดับน่ะนี่แหละกุศลาร์ถูกต้องวอรนยาตรงนี้เห้เหตุประโยชนารามณะปฏิโยมันเกิดจากอะไรเหตุประโยชน์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเรานี้อย่างพระอธิษฐานแสดงจากภาษาอุบนณยะตมะเหตุตุภวาน่ะทั้งหลายเกิดจากเหตุเหตุตุะโยอะไรเป็นเหตุน่ะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยก็เอือออกไปอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นขั้นแหนงไปโดยลำหน่ำดับก็ไปจากใจนี้อวิชชาพยาสังขารก็เลื่อยไปจนกระทั่งถึงชมุรโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นสาจยเกี่ยวเนื่องกันออกไป เมื่อแกะที่ตรงนี้แล้วกับวิชาวติวัฒน์วิราคัรไปเลยจนทั่งถึงนื้อโทโฮติ่ยดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาท้างล่างแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันล่ะมันดับตายไปด้วยกันหมดเนี่ยถ้าถอนรากแกะลราถอนม้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือถอนจะเลสต้องถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้เลยสวดกันทําไมสวดไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผล ทำมาโอ้ยเจ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนอคนโง่สวดแบบงโง่สวดแบบแบบนม้คำหนึ่งถามไม่ไ็นแล้วคนอะไรไม่รองเขาพทา,าทำมาทำบายทำไปเหมือนทำวิชาสอนอคนให้โง่ที่อย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากผู้ฉลักทำเป็นสิ่งที่ประกอบด,ด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง,ง่ทุกมุมแต่เวลาเรามปฏิบัติเอาแบบกลุ่มดาวเอาความง่ายเข้าไปว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเหลือแต่ชื่อ มานับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่พิธีเฉยเวลาจะหลับจะนอนก็ว่าพระโปเลสโปเลสโปเลปเาเรามาตัวเกือบจะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วเนี่ยล้มก้ามไปได้าวาพระแล้วดีใจเพียงเท่านั้นมีนิดหน่อยเท่านั้นดีใจแต่ไม่ปฏิเสธนะว่าการว่าอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอ้สิ่งที่มันจงในเรานั้นเราไม่ได้คิดจริสิ อะไรพาให้ทาออดแดขขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังแบงนั้นบ้างไม่ได้เลอนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรอะไรมันจะได้มีจริงมีจ,งมจังมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนาพจะปตากฏแกจโลกด้วยความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ถึงได้พูดอย่างนั้นเอาระเอะบังเป็นตอนนี้